สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจากการแข่งขัน Union Arena Shop Battle นะครับผมอาทิตย์นี้เราก็คงอยู่กับวาคิมี่นะฮะชายผู้ไร้พ่ายแชมป์หลายสัปดาห์นะครับผมอาทิตย์นี้ก็ขึ้นมาชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งกับ deck ไอดอลกาคุเอ็นนะครับผมปะทะกับน้องฟานะฮะซึ่งก็เป็น ไอดอลเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละสายกันนะครับผมต้องมาดูว่าระหว่างน้องฟ้ากับสาย 3 เพื่อนรัก กับสายอีเวนต์ของวาคิมนะครับใครจะชนะไปไปดูกันเลยครับวาคิมเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ ลงมาเป็นตัว คอ2นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบนสนามเราไม่มี character อยู่เลยนะครับ ก็จะจี้ลดลง2นะครับเหลือ0จี้นะครับ ลงมาจอทิ้งนะฮะ แล้วก็เป็นตาของน้องฟ้าเลย ลงน้องหัวฟ้านะครับผม ลงหัวแดงนะฮะ ดูครอบกองมาไว้ที่เดิมครับผม เข้าสู่ตาของวาคิมอีกครั้งหนึ่งฮะ เลือกลง front line เลยครับผมเพราะไม่เสร็จนะฮะ แล้วก็ผ่าน turn ไปครับ แล้วป้องกันการแห่ครับผม ฝั่งน้องฟ้าส่งซากิขึ้นไปฮะ ลงคอร์ส1นะครับ เปิด3นะครับ หาติดชื่อขึ้นมือนะฮะ ถ้าเอาขึ้นมือทิ้งมือ1นะครับ แล้วก็ลงตัว1นะฮะ ลงมาบิดครับบวก1,100ครับแล้วตีเลยฮะ เปิด life แรกไปก่อนครับผม ได้เป็น draw trigger ฮะ life เป็น7-6ครับ เป็นฝั่งของวาคิมนะฮะ ตอนนี้3 AP แล้วนะครับ พร้อมเล่นแล้วนะตอนนี้ ไล่อีเวนต์ก่อนเลยครับผมจั่วการ์ด1ใบครับผม แล้วก็ค่าต่อไปที่จะลงนะฮะ ค่าคอร์สลง1นะครับ ลงคน ลง2จี้ครับผม ลงมาจั่วทิ้งนะฮะ จังหวะนี้ดูคิดนานนะ AP สุดท้ายว่าทำอะไรดีนะฮะ และปา final ครับผม และก็ raid ไปเลยครับแล้วก็ยิงซากิทิ้งไปครับผมแล้วเปิดก่อน1 life ฮะ ได้ขึ้นมือครับผมอีก life หนึ่งครับผม ได้ขึ้นมือเหมือนกันนะฮะ life เป็น5-6แล้วครับ นะครับแล้ว raid เลยครับผมเข้าสนามมาฮะ ลงลากเพื่อนน้องได้1ตัวครับผม แต่เหมือนชื่อไม่ครบนะฮะ ขาดซากิไปนะครับตอนนี้เพราะโดนยิงไปเมื่อกี้ครับ เหมือนจะยังคิดอยู่นะฮะ แล้วลงแบบไม่เลทไปครับแล้วตีก่อนหนึ่งทีฮะ ได้เป็นเกตขึ้นมือไปครับผม และเลทน้องหัวขาวขึ้นไปครับผม หยิบอีเวนต์ในหลุม1ใบขึ้นมือครับ และเล่นอีเวนต์เลยครับโจหนึ่งครับขั้นต่อไปลงคอร์สฟงฟรีครับผม เป็นการ์ดที่เก่งมากนะฮะ AB สุดท้ายเป็น เป็นตั้งบอร์ดครับ และไปก่อนเลยครับ ตีไปหนึ่งทีฮะได้เป็น Color Trigger ครับยิงไปหนึ่งตัวครับ ยังคงตีซ้ำฮะ แล้วก็มาตีครับจับหนึ่งคนลุกฮะ แล้วคนนี้ลุกอีกทีกี่พันหนึ่งห้ามบล็อกครับโอ้โห life หายเป็นสายน้ำไหมครับผม life เป็น2-5แล้วครับ ลงพากีครับถ้าเพื่อนครบที่ front line ครับลงมา active เลยฮะ เลยครับผมลงหนึ่งตัวจวนหนึ่งครับถ้าเพื่อนครบ แล้วก็ เมืองทีครับบิดทีหนึ่งตัวบวก1,000ครับ คนนี้เปิดก่อนเป็น 5,000 ครับ แต่ไม่มี Impact นะเพราะไม่ได้ rate มาครับ รับไปก่อน1 life ครับ ไม่มีอะไรครับ 4,000 ตีอีกทีครับ ได้เป็น rate trigger ฮะ แต่น่าจะไม่ rate ครับ ตีอีกทีครับ 4,000 ยังรับ life อยู่ฮะ นี่โอ้ life เหลือ1แล้วครับผม จังหวะนี้วาคิมต้องปิดแล้วฮะ แต่ เวฟน่าจะนำครับ special ไป1ทีครับ special ไปอีกทีครับ โอ้โห2 special เลยครับผม แล้ว rate หัวส้มขึ้นมาครับ ยิงไปอีกทีนึงครับผม จับตีลูกอีกทีนึงครับ แล้วปล่อยเลยครับผม จบเกมชนะของวากิมไปฮะ โอ้โห2 สเปรย์1 rate ครับ ของจริงครับคนนี้ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการ์ดเกมนะครับก็สามารถแวะมาที่ร้านของเรานะครับร้าน Shin Cafe ครับตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิด 9 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มนะครับผมนอกจากการ์ดเกมนะครับก็จะมีเรื่องของบอร์ดเกมแล้วก็อาหารเครื่องดื่มให้บริการทุกท่านแบบครบวงจรเลยนะครับทุกท่านในวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกผม Shin Cafe ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ